สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ FC ทางช่องเชฟทิปคนเดิมนะครับ เพจ Facebook เพจเชฟทิปคนเดิม 99 นะครับสำหรับ EP นี้เป็น EP พิเศษตามคำเรียกร้องนะครับ เลขปิงปองเสี่ยงทายพ่อปู่ศรีสุโธนพเก้าเก้าเศียร รัฐบาลไทย งวดประจำวันที่ 1 พฤศจิกายนปี 2568 นะครับ ก็เชฟก็จะมาตั้งจิตขอกับองค์พ่อปู่สำหรับโค้งสุดท้ายรัฐบาลไทยนะครับ เอาละครับมาลุ้นตัวเลขไปด้วยกันนะครับ ตัวเลขตัวที่ 1สำหรับเลขปิงปองตั้งจิตขอกับองค์พ่อปู่ศรีสุโธนะครับ ตัวเลขหมายเลขที่1นะครับที่เสี่ยงทายได้นะครับ ได้หมายเลข2นะครับ ได้หมายเลข2นะครับสำหรับเลขเสี่ยงทายพ่อปู่ศรีสุโธนพเก้าเก้าเศียรรัฐบาลไทย 1 พฤศจิกายน 2568 นะครับ เอาละครับ ก็จะเสี่ยงทาย 3 หมายเลขสำหรับเลขท้ายรางวัลที่ 1 แล้วก็ 2 หมายเลขสำหรับ 2 ตัวล่างนะครับ หมายเลขที่ 2 นะครับ เลขเสี่ยงทายนะครับ ได้หมายเลข 7 นะครับ ได้หมายเลข 7 นะครับ 2 7 นะครับ ใน 2 ตัวแรกนะครับเอาละครับ หมายเลขสุดท้ายนะครับสำหรับ 3 ตัวเลขท้ายรางวัลที่ 1 และ N3 นะครับ ได้หมายเลข 9 นะครับ ได้หมายเลข 9 นะครับ สรุปคือ 2 7 9 9 7 2 นะครับ 2 7 9 9 7 2 นะครับถ้าใครจะตีลังกาเลข 9 เป็นเลข 6 นะครับ เป็นตัวกันด้วยอีกชุดหนึ่งก็จะเป็น 2 7 6 6 7 2 นะครับ เอาละครับ เดี๋ยวก็จะมาตั้งจิตขออีกหนึ่งชุดตัวเลขนะครับ นั่นก็คือเลข 2 ตัวล่างนะครับ ส่วนใครที่ตามลาวพัฒนานะครับ เดี๋ยวก็จะขอต่อเลยนะครับ แต่ว่าชุดนี้จะเป็นของรัฐบาลไทยก่อนนะครับ ลาวพัฒนานี่ก็เข้าปู่ให้ดีนะครับ มา 4 งวดติด เอาละครับสำหรับ2ตัวล่างนะครับหมายเลขที่1ได้หมายเลข4นะครับ2ตัวล่างได้หมายเลข4นะครับสำหรับหมายเลขที่1นะครับ ได้หมายเลข4นะครับ เหลืออีก1หมายเลขนะครับ อีก1หมายเลขสำหรับ2ตัวล่างนะครับลุ้นไปด้วยกันนะครับ พ่อปู่ศรีสุโธนพเก้าเก้าเศียร จะ ให้เลขเสี่ยงทายเป็นตัวเลขอะไรนะครับ หมายเลขตัวที่2นะครับได้หมายเลข2นะครับ4224นะครับสำหรับ2ตัวล่าง เอาละครับสาธุรับเอาโชคนะครับ สาธุรับเอาโชคกับพ่อปู่ศรีสุโธเก้าเศียรนะครับ ก็ขอให้มีโชคร่วมกันนะครับสำหรับรัฐบาลไทยงวดนี้นะครับ พิมพ์คำว่าสาธุรับเอาโชคนะครับเนื้อหาวิดีโอเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังแนวทางข้อมูลตัวเลขก็เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับเพื่อเป็นแรงใจฝากกดไลค์ฝากกดแชร์นะครับสุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีครับเจอกันใหม่ EP หน้าสำหรับ EP นี้สวัสดีทุกท่านครับ